Please come to booking and enjoy with the durian buffet with Big C ราชดำริ
ปกติเกษตรกรจะเข้าถึงแหล่งการขายยาก แล้วก็ยิ่งได้ขายตรงกับบิ๊กซีมันเข้าถึงผู้บริโภคโดยตรงค่ะ
เป็นงานเทศกาลผลไม้นะครับของสดจากสวนสู่บิ๊กซีประจำปี 2568 นะครับเป็นงานเล็กๆแต่อบอุ่นนะครับสดจากสวนสู่บิ๊กซีเนี่ยจะจัดเรื่อยๆเพื่อส่งเสริมนะครับเพื่อให้เรียกว่านักท่องเที่ยวลูกค้านะครับที่เข้ามาที่บิ๊กซีนั้นเนี่ยได้เข้าถึงผลไม้ไทยที่มีคุณภาพดีจากคู่ค้าที่มีคุณภาพของทางบิ๊กซีเรานะครับ
บิ๊กซีอะครับหนึ่งคือมีสาขาอยู่ทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับ สองก็คือว่าลูกค้าของบิ๊กซีครับมีทั้งกลุ่ม tourist แล้วก็กลุ่มภายในประเทศ ซึ่งทางร้านค้าเนี่ยก็เล็งเห็นว่าการเข้ามาร่วมงานเนี่ยเราอาจจะได้ ขายสินค้า item ที่เหมาะกับคนไทยด้วย แล้วก็เหมาะกับ tourism ด้วยครับ
งานครั้งนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมสำคัญ ซึ่งสะท้อนถึงความร่วมมือร่วมไม้ร่วมแรงร่วมใจกันระหว่าง กระทรวงพาณิชย์ ซึ่งเป็นหน่วยงานภาครัฐนะครับ เครือข่ายของเกษตรกร ชาวสวนผลไม้นะครับ และก็ห้างบิ๊กซีในวันนี้นะครับ
ขอบคุณบิ๊กซีมากๆเลยค่ะที่ให้โอกาสพวกเราชาวสวนนะคะได้มาเปิดตลาดใหม่ๆที่นี่นะคะแล้วก็คิดว่าเป็นโอกาสดีมากๆสำหรับผู้บริโภคที่จะ ได้พบกับสินค้าที่มีคุณภาพนะคะ